สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งชวนชมดอกซ้อนสวยๆนะคะ อ่ะสำหรับสีนี้นะคะ ดอกนี้เป็นดอกซ้อนชื่อชาฟีเมลนะคะ ชาฟีเมล สีสวยมากเลย ขอบจะเป็นสีม่วงนะคะ ขอบจะเป็นสีม่วงเป็นดอกซ้อน อันนี้ อ่า ดอก อ่า ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ แดดแรงค่ะ แดดแรง อ่า แล้วก็จะมี อ่า พลอยรุ้งนะคะ พลอยรุ้งเป็นไม้ดอกเปลี่ยนสีนะคะ ไม้ดอกเปลี่ยนสี อันนี้ก็จะเป็นสีออกแดงๆนะคะ อ่า คือเขาจะเป็นเหลี่ยมนะคะ ดอกปลาย ปลายดอกเขาจะเป็นเหลี่ยมนะคะ สวยๆเลย ปลายดอกเป็นเหลี่ยมสวยๆ อ่า เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้จะเป็นแดงม่วงนะคะ แดงม่วง แดงม่วงแล้วก็อาจจะเป็นขาวนะคะ อ่า เปลี่ยนมาเขาก็จะเป็น อ่า เป็นสีม่วงๆนะคะ เป็นสีม่วงๆแบบนี้เลย อันนี้ก็แดดแรงค่ะ แดดแรงเนี่ยค่ะ ก็จะไหม้แบบนี้เลย ไหม้นะคะ ไหม้ ดอก ดอก ดอกดีด้วยนะคะ ดอกดก ดอกดีด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ปลายดอกเขาจะเป็นแบบแหลมๆค่ะ เป็นเหลี่ยมๆแหลมๆนะคะ สวยงามมากเลย สำหรับ อ่า พลอยรุ้งนะคะ พลอยรุ้ง พลอยรุ้งไม้เปลี่ยนสีนะคะ ไม้เปลี่ยนสี อันนี้ก็จะได้ไปถึงสองแบบนะคะ จะได้ไปถึงสองแบบ หัวใหญ่ค่ะ หัวใหญ่มากเลยนะคะ หัวใหญ่มาก พลอยรุ้งและชาฟีเมลนะคะ ชาฟีเมล สวยจริงค่ะ สวยจริง อ่ะ เป็นไม้สองเสาแบบนี้นะคะ เป็นไม้สองเสาแบบนี้ เนี่ยค่ะ หัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่มาก อ่ะ อันนี้เอาไปที่ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สวยจริงนะคะ สวยจริงเลย สวยจริง สวยจริง อ่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็ อ่า สามารถโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ